สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานแม่นนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าทำไมเวลาเราไม่สตาร์ทรถนะครับ เบรกเวลาเหยียบเบรกนะครับ ถึงแน่นนะครับ ถึงแน่นถึงแน่นนะครับ มันจะแน่นมันจะแข็งนะครับ แต่พอเวลาสตาร์ททำไมมันมันเหยียบง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถให้ดูนะครับ ว่าเกิดจากอะไร นี่ครับสตาร์ทรถครับ สตาร์ทรถนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเหยียบ เหยียบเบรกดูนะครับ ว่ามันจะเหยียบง่ายหรือเปล่าครับดูเห็นไหมง่ายเลยครับเห็นไหม ดูครับ เหยียบก็ง่ายเลยครับ ง่ายเลยครับ เกิดจากอะไรรู้ไหมครับ เกิดจาก เดี๋ยวไปดูข้างหน้ารถยนต์ดีกว่าครับ ครับ ดูพาดูข้างหน้าครับ ครับข้างหน้ารถยนต์นะครับ เนื่องจาก เบรกจะมีหม้อลมนะครับ เวลาสตาร์ทเครื่องมันจะมีลมนะครับ ดูดช่วยเอ่อ ช่วยเวลาเราเหยียบนะครับ ตรงท่อตรงนี้นะครับ ท่อหม้อลมเบรกนะครับ ทำให้เราเหยียบง่ายนะครับ ถ้าเราไม่สตาร์ท จะเบรกไม่อยู่เลยนะครับ เบรกไม่อยู่เลย อ่าเวลาที่เครื่องยนต์ดับนะครับผม เวลาเครื่องเครื่องยนต์ดับ เวลาลงเขาเขาจึงห้าม ห้ามให้เรา ดับเครื่องยนต์ก็เพราะเช่นนี้นะครับนี่ครับ เพราะว่ามันจะเบรกไม่อยู่เลยนะครับ เขาจึงเวลาลงเขานะครับ ห้าม ดับเครื่องยนต์เด็ดขาดนะครับ เนื่องจากจะเบรกไม่อยู่นะครับ นี่คือสาเหตุนะครับ ตัวนี้คือหม้อลมเบรกนะครับ เวลาเครื่องยนต์ทำงานจะมีอากาศดูดช่วยเวลาเราเหยียบนะครับทำให้เราเหยียบง่ายขึ้นนะครับผม เหตุผลสำคัญที่ เขา มีป้ายเตือนนะครับ ห้ามดับเครื่องยนต์นะครับผมนี่ครับ เครื่องยนต์นะครับผม บางท่านอาจจะไม่รู้นะครับ ผมคลิปนี้มีคำตอบนะครับ ห้ามดับเครื่องยนต์เด็ดขาดเวลาลงเขานะครับผม ก็เพราะเหตุนี้นะครับผม เวลาเหยียบนะครับ เวลาเหยียบจะเหยียบง่ายนะครับ เวลาเหยียบง่ายครับผม เหยียบง่ายครับ เวลาดับนะครับผมจะดับเครื่องยนต์นะครับ ดับเครื่องยนต์นะ ดูนะครับ มันจะแน่นเลยนะครับ มันจะแน่นเลยนะครับผม เวลาเราดับนะครับ ตอนนี้มันยังมีลมอยู่นะครับผม ลมหน่อยนึง นี่แน่นนะครับ แน่นแหละ แน่น แข็งตึกเลยครับ เหยียบไม่ลงนะครับ แข็งตึกเลยครับ แข็งตึกเลยนะครับ แต่ถ้าเราดับใหม่ๆมันยังเหยียบลงอยู่นะครับ นะ แข็ง แข็งตึก แข็งตึกเลยครับ นี่ครับผม คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ สำหรับ ท่านที่ยังไม่รู้นะครับ ห้าม ดับเครื่องยนต์เด็ดขาดนะครับ เวลา ลงเขานะครับ ทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่างสุนทรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ